อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจจรณะสัมปันโนสุขตโลกาวิตตัวอนุอตาตัวปุริสธรรมสารติสัตถาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวา สิสวะคัตตวะปะคะวะตาธรรมวสันเทติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนียโกปัจจตังเวทิตติโกวินโยหิติสุปฏิปันโนะปะคะวะตัวสาวกสังโกอุจุปฏิปันโนะปะคะวะตัวสาวกสังโกะยายปฏิปัน โนะคะวะโตสาวะกะสัมโคสามีจิปะิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถุริสอะปุคะลาอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญชลีกะระนีโยอนุวัต ङ्गोन्या केताङ्गो का